ตอนนี้ประมาณ9โมงคือโทรหาใครไม่มีใครรับเลยเช้ามากก็ ถ่ายเองง่ายๆก็คือว่าสกูตเตอร์เราสั่งมาจากโรงงานวันนี้ก็เดี๋ยวมาดูกัน คือปกติแล้วอะสกูตเตอร์มันจะวิ่งได้ประมาณ25โลของนายบอทนี่เดี๋ยวขึ้นคลิปให้ดู ก็คือว่าในคลิปนั้นอ่ะในสกูตเตอร์นั้นคือว่ามันประมาณ 20,000 กลางๆมั้งต่อเครื่องอันนี้คือเราสั่งมาประมาณ 40,000 กว่าบาทเราสั่งจากโรงงานมาเองแล้วก็เรา custom รุ่นมาให้เขาเดี๋ยวอ่านให้ฟังคือเราสั่งรุ่น custom ไปมีแบตตัวท็อปสุดเพิ่มไฟเพิ่มอะไรก็คือจัดเต็มคันนี้มีน่ามีคันเดียวในไทยน่าเป็นคันแรกแล้วก็คันเดียวในไทยตอนนี้เพราะว่าอันนี้คือสั่งจากโรงงานเข้ามาเองแล้วก็ผ่านโลจิสติกสั่งจากโรงงานที่เมืองจีนแล้วก็สั่งจากให้โลจิสติกเอาเข้ามาให้เราก็เดี๋ยวมาดูกัน อันนี้ก็ไม่เคยแกะเหมือนกันนะอันนี้คือเพิ่งมาส่งก็ ลุย โอ้โห ของจริง ลำแม่งใหญ่กว่าที่คิดไว้เยอะ เอา โอ้ เอาใหม่ เฮ้ยมีเบาะด้วยเขาแถมเบาะมาให้ เฮ้ยนี่เราไม่ได้สั่งเนี่ย นี่คือกุญแจ ขออ่านคู่มือก่อน คือไม่รู้จะเริ่มแกะจากตรงไหน นี่คืออะไรวะ อ๋อนี่ charger เชี่ยมีรีโมทสกูตเตอร์มีรีโมท แม่งประกอบยากมาก แบบ คือปกติซื้อมาแบบมันน่าจะขับได้เลย มันจะเร็วสักแค่ไหนกันวะ เราจะล็อกให้แน่นเลย เราจะไขยังไงวะเนี่ย อ๋อ นี่ไง หักได้ด้วย ถอยรถไปก่อนก็ได้
ไหนสตาร์ทไง สตาร์ทได้เลยปะหรือต้องมีแบต
นี่ยังไม่เคยลองเลย
เฮ้ยอย่าไปรีบ
นี่คืออะไรวะไฟหน้า อันนี้คือไฟข้างหน้า
อ๋อ
<laughs> มันน่าจะไปได้เลยปะ เชี่ยลองก่อนกูอีก
สั่งประกอบเหรอ มันมียี่ห้อปะ
คืออันนี้จริงๆมันไม่มียี่ห้อ แต่หมายถึงว่างานสั่งอ่ะ มันก็จะไปปั๊มยี่ห้อไง เนี่ย ตรงเนี้ยมาไว้ปั๊มยี่ห้อไม่รู้ยังไม่ได้ทำ เชี่ยเกือบเข้ากล้อง เชี่ยเกือบเข้ากล้อง
ไอ้เหี้ยนึกว่าเบรกตรงนี้เหมือนกันเลย จริงมันควรอยู่ตรงนี้ปะวะ
เบรกอะนะเบรกนี่ดิ
ไอ้เหี้ยนี่ออกก่อนเลย ไม่ใช่หมายถึงว่าปุ่มเนี่ยมันควรอยู่ตรงนี้
ไม่แต่พอสกูตเตอร์ปกติมันก็อยู่ตรงนี้นะ แต่มันยังไม่แน่นเลย เดี๋ยวต้องไปไขให้แน่น อ๋อพูดร้านฟิล์มปะที่ถ่าย
ร้านฟิล์มก็อยู่รังสิตครับ ร้านล้างฟิล์มเป็นร้านล้างฟิล์มที่อยู่ในเมืองเอก ก็ใครว่างก็แวะไปล้างได้
ชื่อ
ชื่อฟิล์มแฟก
โอเค เดี๋ยวติดให้ตรงนี้
แท็กไปแล้วกัน
โอเค พี่จะขายของ เดี๋ยวเราจะไปลองแบบ full speed เราจะกดมิดดูดิว่ามันจะได้เท่าไหร่ แม่งเคลมไว้ 90 คือข้างบ้านเขาทำบุญบ้านกันก็เลยเสียงดังหน่อย คือจะถ่ายวันนี้เลย จะถ่ายตอนนี้เลย คือเซียนอยากลอง ก็เดี๋ยวลอง max speed นะครับว่าถึง 90 หรือเปล่า เดี๋ยวเข้าไปคุยข้างในดีกว่า ร้อนร้อนร้อนมาก คือจริงๆแล้วอ่ะ คือมันจะเป็นของนายบอทที่มีขายกันก็คือลำละประมาณ 20,000 กว่า มันก็วิ่งได้ประมาณสักประมาณ 25 กิโลเมตร แต่ทีเนี้ยก็คือว่าพวกเนี้ยจะเป็นพวกเหมือนแบบลุยๆป่าหน่อยไว้ขับแบบในป่าอะไรอย่างนี้ก็คือว่ามันต้องใช้มอเตอร์แรงหน่อย อันนี้ก็จะขยับขึ้นมาอีก จริงๆก็ขยับขึ้นมาเยอะ อันนี้ก็คือแบบเหมือนจะ top top สุดแล้ว ถ้าเป็น top top สุดมันก็จะเป็นพวกเป็นคาร์บอน พอเป็นคาร์บอนมันก็เบา มันก็แพงก็ลำเป็นแสนของเกาหลี แต่นี่คือของจีนก็คือว่าสั่งจากโรงงานมันก็ได้ราคาถูกหน่อย คือถ้ารวมค่าส่งค่ารถจะอยู่ประมาณ 50,000 ปลายๆแต่ก็รอของรอเขาทำอ่ะประมาณอาทิตย์หนึ่งอันนี้คือใช้ ใช้แบตตัวท็อปสุดวิ่งได้80โลเห็นเขาว่าอย่างนั้นนะมี option อะไรก็คือใส่เต็มหมดก็อันนี้ก็ไอ้ไปเป็นเหยื่อคันนี้ก็อันนี้ก็คือสั่งมาลองเล่นกันครับก็เดี๋ยวไปลองกันว่ามันจะเหยียบได้ตามที่เขาเคลมแต่คิดว่า90ไม่น่าถึงเพราะว่าส่วนใหญ่ที่เขาเคลมจะ drop ลงมาสัก10กิโลคิดได้มาสัก70น่าจะได้นะก็เดี๋ยวไปลองกันครับ ก็เดี๋ยวเราจะลองขับไปข้างนอกดูว่ามันจะได้ความเร็วเท่าไหร่ขอสัก70ไปเดี๋ยวผมขับแล้ว GoPro ตั้งหัวไปไม่มีใครช่วยถ่ายแม่งเช้าจัด นี่คืออีก2คัน2คันนี้คืออืดกว่าเนี่ยดูไฟเห็นปะไฟได้ 58.7 อันนี้มี 66 นี่อันนี้คือแกะกล่องมายังไม่ได้ชาร์จเลยนี่ก็เป็นดิสเบรกเหมือนกันแต่แบบอันนี้คือคอตรงนี่คือแบบโหดไม่เท่าคันนู้นอันนี้คือแบบกอดมีแต่มีไฟ ไม่มีใครตื่นเลยว่าจะชวนออกไปขับซะหน่อย เราไปต่อ แม่งแรงเกินไม่กล้าลองบิดสุดว่ะเราไม่ได้ใส่หมวกกันน็อกมาด้วยจะพยายามเอาให้เร็วที่สุด ครับก็สรุปแล้ว ไม่กล้าบิดจริงคือตอนที่แบบผ่อนแล้วอ่ะมันก็ประมาณ60หน่อยๆแล้วน่าจะได้ประมาณสัก70ถ้าแบบฝืนบิดนะแต่ก็แบบมันไม่มีที่มันเป็นถนนอ่ะก็ไม่กล้าบิดแรงก็เดี๋ยวไปรอดูกันว่าจะเอาคันนี้ไปทำอะไรบ้างไปดูในช่องไอ้ไปก็น่าจะไปซิ่งแหละแต่อันนี้ขับยากคือขับยากมากแบบล้อมันเอาไว้ทางวิบากแล้วมาขับทางตรงแม่งแบบยกเยงไงไม่รู้ก็ถ้าใครจะสั่งก็บอกก็เดี๋ยวส่งวิธีให้ราคาจริงๆมันก็แบบ 8-9 พันก็ได้แล้วก็แบบสกูตเตอร์อาจจะไม่ได้ดีเท่าอันนี้แต่ก็แบบก็ขับได้ก็เป็นสกูตเตอร์ที่แบบเหมือนเขาขายกันในห้างอะแต่แบบมันก็ซื้อได้ประมาณสัก 8-9 พันอะไรเงี้ยราคาโรงงานแต่ก็จะมีค่าส่งอีกก็ 2-3 พันมั้งส่งรถก็วัดขนาดไปแต่ก็ใครสนใจแรงๆก็ไปดูเอามันมีกลุ่ม Facebook อ่ะก็ไปลองนั่งศึกษาดูแล้วกัน คือเอาจริงๆมันแพงเท่ามอไซค์อ่ะแต่ก็แบบเฟี้ยวกว่า <laughs> มั้งแค่นั้นแหละไม่มีอะไรครับอันนี้มาถ่ายเล่นเดี๋ยวมีมาเรื่อยๆครับคลิปจะเย็นๆไม่ค่อยว่างถ่ายมันทำงานหลายอย่าง <laughs> ก็ แค่นี้แหละบ๊ายบาย